ฮัลโหล
ครับแม่เป็นไงอากาศเย็นบ่อยู่พุ่น
โอ้ย ลมหมดมือเย็นหมดมืออึ้มครึ้มอยู่นี่
บ่เป็นไงพ่อ
เออ ฮะ
ว่าพ่อไปไหนเราบ่หนาวบ่โทรบ่
โอ้ยพอมันคนขี้หนาวจังซั่นล่ะ
อืมก็ลอย
ว่าจังได๋ก็
บ่ว่าจังไดดอกว่าอากาศมันเย็นทั้งพูนว่า
เออเย็นจนว่า ขึ้นเฮือนเพิ่นขึ้น ใส่เสื้อผ้าดักอยู่ตั้งเฮือน
เออก็สิดังไฟก็สิดังไฟก็มันแม่มันหยังบ่เป็นตาดังบ่ดัง
เออ
อ่ะคุยกันยาวเนี่ยยา
พ่อ
คิมหัน คิมหัน
นั่นคุยกันยาว
คิมหัน คิมหันครับ
กำลังแต่งโตครับ
เฮ็ดหยังครับ
กำลังแต่งโตครับ
อ๋อกินข้าวกับหยังครับ
ยังบ่ทันฮู้เลย เพิ่นสิทอดไข่แล้ว
โอ้ยกินข้าวกับป่นกับปูเฒ่า สิบ่ได้ไปซื้อกับข้าวก็บ่ฮู้ไปมันขับมันมืดมันขึ้นฟ้าขึ้นผมพอฝนตกโตก็บ่ไป
อืม
ป่นกับปู ปูแฝวบ่มันใส่หลอบมา4-5โต
อืม
มีหยังกิน กินหยังมันก็เบื่อ เป็นจังไดดอกเพิ่นว่า เป็นจังไดดอกเป็นหิวอยู่ออดๆอยู่เพิ่นว่า กินข้าวกับกล้วยบ่ ขึ้นไป ทางเฮือน บุญได้มาบ่ล่ะ
แต่ก็
บุญสิได้มาบ่ล่ะ
สิได้มาบุญกฐินบ่ ยังบ่ฮู้เลยว่าอาเรียนมันตายศพอยู่ไส
ฮะ
มาม่า
กรุงเทพกรุงเทพ
150เหลือ129 บาท
อืม
กรุงเทพพุ่นติ
กรุงเทพอ๋อ
129 บาท
ซื้ออยู่ไหน
แต่เต็
อยู่นำเมียพุ่นติกรุงเทพ
ไปแล้ว
ยังไปเอาตัวขึ้นมาดิ
ว่าแต่อยู่เอาว่าแต่ว่าบ้านน้องมาวะ
บ่
29
เอาอันนี้
รวมเป็น150
กรุงเทพกรุงเทพสิเอาไปเอาศพขึ้นมาอยู่
อืมเจ้า
ว่าซั่น
เจ้า
เตรียม ฮะ
เจ้าบ้านน้องมา
มาบ้านน้องหมา สิเอาศพมาบ้านน้องหมา เดี๋ยวมันอีก บ้านทองห้องก็อีกศพหนึ่ง บ้านทองห้องก็ตาย
อืม
บ้านน้องแคนก็ตาย สามศพ มีแต่ซอยงานมีแต่งานกับงาน
อืม
นี่ค่ะ ไป แต่ว่ามันไปฉีดยา เพราะว่าหมากัด
ไส
หมากัด จะเลี่ยนนั่นล่ะ ว่าหมากัดมันไปฉีดยามันก็มา หมอก็ให้นอนมันก็บ่นอน มันคือนอนมืดมัน วันนี้มันก็มานอน มาตายอยู่ห้อง คนว่ากัน เชื่อกันนี้จ้ะเออแล้วก็มาติดต่อลูก มันก็มีเรื่อง คือครับ ว่า เนี่ยมันแต่ที่นั่นมันแต่ที่ตอนลูกมันไปนอนโรงพยาบาลมันบ่ตายนอน มันบ่ได้แต่คุณหมอคุณหมอลูกมันว่า
เห็นแต่อันนั้น ขอความมาก็เลย
ฮะ
อันนั้นมาบอกนี่
โอ้ขนาดลงคืนมาเคยบอกโต
อืม
ว่าแล้วโอ๊ย ยังไง
ถามซื้อพอดีอาหารก็เลยว่า บ่ฮู้ว่าศพอยู่อาหารนะ
เออกินแล้ว
อืม
เพิ่นกินออกก่อนแน่ มันก็คือเนี่ย
ว่าเพิ่นก็ไปขึ้นเดี๋ยวมื้อวัน มื้อใดไปขึ้นเงิน ไอ้หัวหน้าคุมมื้อคือไหนคุมมื้อใดจำ
ฮะ เออ
พอ วันอาทิตย์บ่ หรือวันจันทร์
ว่าอาทิตย์จริงอ่ะ
ไปขึ้นเงินบ้านสงแดง
โอ้ เออวันอาทิตย์
มื้ออาทิตย์
คุ้มนั่นคุ้ม
อืมคุ้ม
ถึงกันมาเท่านี้
คือเฮ็ดแล้วเลยมันคุ้ม เฮ็ด2 เดือนแล้วเนาะ
ผิด ก็เมื่อบ้านบอกว่าอาทิตย์
แต่ก็ เออ
ก็เมื่อบ้านแล้วอ้อบอกว่าอาทิตย์
มาล้อมาล้อ
ฝนตกบ่จังหวัด
บ่ตกไอ้ก็
โอ้ย
บกหน้าพอมีน้ำอยู่กะทิมาลงมามื้อใดก็16 17บ่
เออ16 16 17
อืม
17หมอลำ18หมอลำเขาบอก
อืมจักเบิ่งก่อนได้ไปบ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังดอก
เออบ่ได้มาก็บ่เป็นหยังถามซื่อๆดอก
อืม เบิ่งก่อนเดี๋ยวอาจสิไป
เออ
เดี๋ยวค่อยกัน
คุยนั่น
อืม
เออ กินยาก่อนกินยาทอมอง
อืมอืม
กินยาทอแม่กินยาเอาบัตรไอ้แฟนกิน
อืม
น้ำมันท่วมเขา
อืม
ท่วมด้วย ของแม่เขาแก่แต่หันโอ้ยบ่ได้กินดอก
แถวไหนแถวนาทงนาโนน
นั่นโน่นน่ะบ่ได้กินดอก
เป็นหยังมันท่วม
แต่ว่าเอาก็ น้ำมันคุ้มหมด
เออเอามันขึ้นไปก่อนล่ะ
เอา
นี่
บ่ได้ดอก ได้ งานประตูก็สิได้งานเดียวนี่วะ
อืม
กระปุกทางต้นมันได้ลงมาดิ
อืม
พอได้ขับปลูก
เอาไปกินข้าวปูเข้าไปทีหลัง
ฮะ
มีกินก็กินไปข้าวปูเข้าไปทีหลัง
เออ โอ้ กิโลละ30 บาท
อืมอืมอืม
สบายหมดแล้ว โอ้แพงโพดดอกเว้ย
อืม
เอาจะขายแพงโพด
แค่นี้แล้วแม่
เออเอออยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ยเจริญเจริญ